มาดูการขยายพันธุ์ต้นทูนนะคะ ต้นทูนหรือว่าต้นตูน วิธีขยายพันธุ์ให้เอามา ชำไว้ไม่ชำปลูกลงไปเลยค่ะ ในกระถางสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเนี่ยกระถางก็ไม่ได้ลึกนะคะ ครึ่งฝ่ามือ เอาดินใส่แล้วก็เอามาชำเอามาปลูกค่ะ ดูสิขยายพันธุ์เยอะแยะเลยแขนงเขาเต็มไปหมด เยอะมากเลยค่ะ ลูกอ่อนของเขา เขาเป็นไหลแทงออกมาแล้วก็แตกหน่อแตกแขนง เราก็แยกออกมาปลูกใส่ถุงอย่างนี้นะคะ เนี่ยแยกใส่ถุงจำหน่ายได้ค่ะ เอาไปขายได้นะคะ ใส่ถุงดำ4 คูณ 8 นิ้ว เห็นไหมคะ ปลูกต้นเดียวขยายพันธุ์ได้เป็นกอกอเลยค่ะ เอาไปลงดินนี่กอใหญ่มากๆ ทำกับข้าวได้ดีนะคะ